สวัสดีครับมาพบกับเราอีกครั้งครับกับวิจารณ์แหลกครับคลิปนี้ครับก็เป็นคลิปเล่าเรื่องฉู่เฉียว จอมใจจารชนในซีซั่นที่2ครับวันเวลาแห่งความสุขได้ผ่านพ้นไปอย่างรวดเร็วขณะที่ไม่มีใครฉู่เฉียวก็มักจะนั่งเหม่อลอยแล้วนางก็มองดูดวงตะวันที่กำลังจะลับขอบฟ้าแล้วจากนั้นเช้าวันใหม่ก็ได้ไหลมาอย่างเงียบเชียบจากนั้นความตื่นเต้นที่มีในตอนแรกก็ค่อยๆจางหายไปและชีวิตก็เริ่มหมุนเวียนอีกครั้งฉู่เฉียวได้มองดูท้องฟ้ามองดูนกที่บินผ่านไปแล้วนางก็คิดว่าพวกมันคงกำลังกลับบ้านกระมังฉู่เฉียวได้ย้ายที่พักไปที่คฤหาสน์ส่วนตัวของจูเก๋อเย่โดยไม่มีข้ออ้างแล้วก็เหตุผลอันใดส่วนจูเก๋อเย่ก็เพียงถามนางว่ายินดีอยู่เพื่อฉลองปีใหม่กับเขาหรือไม่ฉู่เฉียวได้ครุ่นคิดเล็กน้อยแล้วก็ตอบตกลงไปและนี่ก็เป็นปีใหม่ที่เรียบง่ายจริงๆไม่มีงานเลี้ยงในวังอันเลิศหรูไม่มีอาหารเลิศรสที่มีราคาแพงแต่กลับมีความสงบสุขที่ล้ำค่าและความอ่อนละมุนที่จริงแท้ในจิตใจและหลายวันมานี้ฉู่เฉียวกับจูเก๋อเย่ก็ได้ไปท่องเที่ยวในหลายแห่งไม่ว่าจะเป็นตรอกเล็กที่เงียบเหงาร้านอาหารที่โบราณคร่ำครึกินอาหารข้างถนนเบียดเสียดผู้คนในงานวัดและยังร่วมกันจุดประทัดในวันขึ้นปีใหม่ความสุขจากการได้พบกันอีกครั้งก็ทำให้ทั้งคู่นั้นมีความสุขอย่างมากและจากนั้นแสงโคมก็ส่องสว่างรอบกายของทั้งคู่เนื่องเพราะผู้คนได้เบียดเสียดเข้ามาและนานๆครั้งจูเก๋อเย่ก็จะหันมาดุนางทั้งคู่ได้ดูพลุไฟที่มีสีสันบนท้องฟ้าและฉู่เฉียวก็คิดไม่ออกว่าควรใช้คำใดเพื่อพรรณนาถึงสิ่งที่ปรากฏขึ้นอยู่ในสายตาและสิ่งเหล่านี้ก็เหมือนหลุดไปอยู่ในดินแดนที่มหัศจรรย์นางมองเห็นแสงอาทิตย์ที่ละมุนละไมน้ำบึงที่อุ่นใสแล้วก็ผู้คนที่ยิ้มอย่างมีความสุขยังมีจูเก๋อเย่ที่ปล่อยวางการดิ้นรนและการต่อสู้ทั้งหมดบุรุษที่เคยจ้องตาใส่นางชักดาบใส่นางยื่นมือช่วยเหลือนางบุกน้ำลุยไฟเพื่อนางยามนี้เขาได้ยืนอยู่ตรงหน้าแล้วขมวดคิ้วดุนางเหมือนกับหนุ่มบ้านนอกคอกนาแล้วในตอนนี้นางก็มีความรู้สึกว่าทุกช่วงเวลานี้เป็นนางที่ได้ขโมยมาจากสวรรค์แล้วก็เป็นการขโมยที่ช่างล้ำค่าเหนือคณานับแล้วในตอนนี้บานประตูก็ได้เปิดกว้างขึ้นครึ่งหนึ่งส่วนจูเก๋อเย่ก็ยืนอยู่ในลานเขามองนางแล้วก็คล้ายอยากกล่าววาจาแต่แล้วเขาก็ไม่ได้กล่าวอะไรออกมาแล้วจากนั้นเสียงคลึกครื้นก็ดังขึ้นไม่ขาดสายแม้ว่าจะมองไม่เห็นแต่ฉู่เฉียวก็ยังคงนึกถึงภาพชาวบ้านที่ร้องรำทำเพลงอย่างสนุกสนานและภาพเหล่านี้ก็ชัดเจนยิ่งแล้วจากนั้นเวลาก็คล้ายกับผ่านไปไม่นานจูเก๋อเย่ก็ได้เปิดปากขึ้นว่าเจ้าไปนอนเถอะฉู่เฉียวพอฟังก็ผงกศีรษะรับแล้วก็กล่าวว่าท่านก็เช่นกันแล้วจากนั้นประตูก็ได้ปิดลงอย่างช้าๆฉู่เฉียวได้ยืนอยู่หน้าประตูแล้วก็ใช้นิ้วมือกดทาบบนบานไม้ส่วนคนที่อยู่ด้านนอกก็ยังไม่จากไปเมื่อลมเย็นๆได้พัดผ่านมาเงาไม้ที่อยู่นอกหน้าต่างก็สั่นไหว และในที่สุดเสียงฝีเท้าก็ดังขึ้นแล้วก็เชื่องช้าอย่างยิ่งแล้วจากนั้นเสียงฝีเท้าก็ค่อยๆห่างไกลออกไปส่วนสายลมก็ค่อยๆพัดอย่างรุนแรงขึ้นแม้แต่ประตูที่ขวางก็ขวางไม่อยู่แล้วจากนั้นไอเย็นก็ได้ลอดเข้ามาตามรอยส่วนฉู่เฉียวก็ได้แนบหน้าผากกับบานประตูแล้วจากนั้นก็หลับตาลงช้าๆภายใต้ความมืดและตอนที่จูเก๋อเย่ได้กลับมาถึงห้องเย่ชีเพิ่งได้รับจดหมายจากเสี่ยวเฟยยามนี้เย่ชีได้เลื่อนขั้นเป็นแม่ทัพแล้วเขาได้ยิ้มอย่างเบิกบานแล้วก็เก็บจดหมายไว้ในแขนเสื้อเย่ชีได้ยืนอยู่นอกประตูอย่างอารมณ์ดีต่อหน้าจูเก๋อเย่เขาก็ยังปกปิดความตื่นเต้นไม่อยู่แล้วจากนั้นจูเก๋อเย่ก็ได้กล่าวขึ้นว่าเสี่ยวเฟยมีจดหมายมาใช่หรือไม่เย่ชีพอฟังก็ได้กล่าวว่าขอรับเย่ชีหัวเราะแล้วก็กล่าวต่ออีกว่าไอเอ๋อตอนนี้ครบเดือนแล้วเย่ชีได้สู้ศึกเคียงบ่าเคียงไหล่จูเก๋อเย่มาหลายปีระหว่างจูเก๋อเย่กับเย่ชีแม้ในนามทั้งคู่นั้นจะเป็นนายบ่าวแต่ในความเป็นจริงแล้วทั้งคู่ก็เหมือนพี่น้องที่ห่างกันไม่กี่ปีเมื่อนึกถึงเสี่ยวเฟยที่คลอดลูกให้เย่ชีตั้งแต่ก่อนออกเดินทางจูเก๋อเย่ก็ได้ยิ้มขึ้นมาแล้วก็กล่าวว่ารอข้ากลับไปจะเตรียมของขวัญชิ้นใหม่ให้กับลูกชายของเจ้าเย่ชีพอฟังก็ยิ้มออกมาแล้วก็กล่าวว่าขอบคุณนายน้อยส่วนจูเก๋อเย่ก็ได้กล่าวต่ออีกว่าโม่เอ๋อนั้นสบายดีเย่ชีก็ได้กล่าวว่าดียิ่งขอรับเย่ชีได้ตอบอย่างกระชับโออย่างโม่ที่ตอนนั้นจูเก๋อเย่ได้พากลับไปดูแลเวลานี้ตัวเด็กน้อยคนนั้นได้อยู่ในความดูแลของเสี่ยวเฟยแล้วเด็กน้อยที่สูญเสียญาติพี่น้องจนหมดสิ้นอาจบางทีสิ่งนี้คงดีที่สุดสำหรับเด็กน้อยคนนั้นแล้วแล้วจากนั้นเย่ชีก็ได้กล่าวว่าเห็นว่าเด็กน้อยนั้นกำลังเรียนวิชาฝังเข็มกับอาจารย์ไปเห็นว่ามีพรสวรรค์ยิ่งระหว่างที่เย่ชีและจูเก๋อเย่นั้นได้พูดคุยกันด้านนอกก็มีเสียงดังขึ้นว่าเจ้านายและนี่ก็เป็นเสียงของฟางจูที่เดินเข้ามาจากด้านนอกหลังจากเย่ชีได้ออกนำทัพฟางจูก็กลายเป็นองครักษ์คนสนิทของจูเก๋อเย่ฟางจูนั้นเกิดในชิงไห่ส่วนบิดามารดาก็เป็นนักโทษที่ถูกเนรเทศจากแผ่นดินใหญ่ซีเหมิงหลังจากที่ถูกจูเก๋อเย่กำลาบก็ติดตามรับใช้จูเก๋อเย่จนมาถึงที่ต้าเซียฟางจูเป็นคนเงียบขรึมและก็พูดน้อยแต่ตัวเขาก็มีนิสัยเด็ดเดี่ยวแล้วก็ไม่ใช่คนขลาดเขลาแม้แต่เย่ชีก็ยังต้องเอ่ยปากนับถือแล้วจากนั้นจูเก๋อเย่ก็ได้กล่าวขึ้นว่าแม่ทัพเฟิงมีจดหมายมาจูเก๋อเย่เมื่ออ่านจดหมายจบสีหน้าของเขาก็แปลเปลี่ยนไปจูเก๋อเย่ได้ส่งจดหมายให้เย่ชีอ่านเมื่อเย่ชีได้อ่านจบจูเก๋อเย่ก็ได้ถามขึ้นว่าเจ้าเห็นว่าเป็นอย่างไรเย่ชีพอฟังก็ได้แสดงความคิดเห็นไปว่าเจ้าหยางไม่เลิกลาง่ายๆแน่นอนเมื่อไหร่ที่องค์ชายเจ็ดกลับมาและร่วมมือกับนายน้อยอิทธิพลอำนาจที่เขาสั่งสมมา2 ปีต้องสั่นคลอนอย่างแน่นอนเว่ยกวงแม้หมดแรงแล้วแต่เว่ยซูเย่นั้นกลับไม่ธรรมดาและเรื่องนี้ก็มิอาจไม่ป้องกันจูเก๋อเย่พอฟังก็พยักหน้าแล้วก็กล่าวว่าคนผู้นี้นั้นรู้จักประเมินสถานการณ์ปัญญาลึกล้ำเสียดายที่ถูกครอบงำยามนี้ก็ยังคิดกระทำเช่นนี้อีกเย่ชีพอฟังก็ได้ถามขึ้นว่าแล้วพวกเรานั้นควรรับมือเช่นไรจูเก๋อเย่ก็ได้คลายความสงสัยไปว่าทำตามแผนเดิมกำชับซี่อย่างให้คอยระวังเวลานี้พวกเขา ก็คงไม่กล้าทำอะไรแทนที่จะกังวลเรื่องนี้มิสู้เอาเวลาไปจับตาดูความเคลื่อนไหวของเยียนเป่ยเย่ชีพอฟังก็ได้ผงกศีรษะแต่จูเกอเย่ก็ยังกล่าวถามต่ออีกว่าเรื่องส่งผู้ร้ายข้ามแดนนั้นไปถึงไหนแล้วเย่ชีพอฟังก็ได้กล่าวว่านายน้อยโปรดวางใจการค้าของเฉินเย่ทั้งหมดล้วนหมุนเวียนอย่างเร่งด่วนเจ้าหมิงกงกับท่านเหลียงก็ได้รับสมัครผู้มีความสามารถในแต่ละวิชาชีพไว้เป็นจำนวนมากจักรพรรดิเปี้ยนถังก็ทรงใส่ใจต่อเรื่องที่พวกเราไหว้วานไปอย่างดีโดยได้ส่งแต่ท้าวซุนให้มาช่วยเหลือโดยตรงยิ่งไปกว่านั้นปีนี้ผลผลิตก็งอกงามแล้วก็ไม่ต้องพึ่งพาอาณาจักรแล้วจูเกอเย่พอฟังก็ได้พยักหน้าแล้วก็กล่าวถามขึ้นว่าที่บ้านเป็นอย่างไรบ้างผู้ที่ดูแลพื้นที่ชิงไห่ในตอนนี้คือฟางกวงเฉียนฟางกวงเฉียนนั้นเป็นอาแท้ๆของฟางจูและเป็นผู้ใต้บังคับบัญชาของจูเกอเย่ในชิงไห่ฟางจูได้ตอบกลับจูเกอเย่ด้วยสีหน้าราบเรียบว่าท่านอาได้ส่งจดหมายมาเมื่อวานบอกว่าที่บ้านนั้นเรียบร้อยดีแล้วทุกคนก็ต่างรอเจ้านายกลับไปจูเกอเย่พอฟังก็ได้กล่าวว่าบอกให้ทุกคนเร่งมือเมื่อเรื่องทางนี้เสร็จสิ้นแล้วพวกเราจะได้กลับไปเสียทีฟางจูได้พยักหน้าแล้วก็ล่าถอยไปเมื่อฟางจูไปแล้วเย่ชีก็ได้พึมพำว่านายน้อยข้าไม่เข้าใจจูเกอเย่พอฟังก็ได้กล่าวกันว่าข้ารู้ว่าเจ้าจะพูดอะไรเจ้าจะพูดว่าไฉนข้าไม่ฉวยโอกาสที่ตาเซียนั้นเกิดความวุ่นวายภายในตระกูลใหญ่ตกต่ำยึดครองอำนาจแล้วก็ขึ้นแทนสกุลเจ้าใช่หรือไม่เย่ชีพอฟังก็ถึงกับผงะแล้วก็คุกเข่าลงแล้วจากนั้นก็กล่าวอย่างตรงไปตรงมาว่าข้าน้อยโอหังไปแล้วแต่ว่าข้านั้นคิดเช่นนั้นจริงๆตาเซียไม่ปราณีพวกเราครอบครัวก็ไม่ใยดีพวกเรา2 ปีที่ผ่านมานายน้อยได้รับความอัปยศอดสูแสนสาหัสแล้วเหตุใดนายน้อยต้องยื่นมือช่วยเหลือพวกเขาด้วยอย่างมากพวกเราก็กลับชิงไห่จะอย่างไรแม่นางก็อยู่ที่นี่แล้วพวกเราไม่จำเป็นต้องเกรงกลัวภัยคุกคามจากผู้ใดชิงไห่กว้างใหญ่ไพศาลต่อให้ทั่วทั้งแผ่นดินซีเหมืองรวมกันก็ไม่แน่ว่าจะทำอะไรพวกเราได้พอเย่ชีกล่าวจบกลับไม่ได้ยินคำตอบจากจูเก๋อเย่หลังจากผ่านไปเนิ่นนานจูเก๋อเย่ได้แหงนหน้ามองดูท้องฟ้าแล้วก็กล่าวขึ้นว่าเย่ชีครอบครัวต่อให้ย่ำยีแค่ไหนก็ยังคงเป็นสถานที่ที่ถือกำเนิดและเติบโตของพวกเราต่อให้ตาเซียนั้นเลวร้ายปานใดก็ยังคงเป็นมาตุภูมิของพวกเรายามนี้บ้านเมืองเกิดมีศึกทั้งภายนอกและภายในเจ้ากับข้าไหนเลยทนดูบ้านเมืองตกอยู่ในกองเพลิงต่อหน้าต่อตาได้ในตอนนี้เย่ชีได้รับฟังจนอึ้งไปแล้วจากนั้นจูเก๋อเย่ก็ได้กล่าวสืบต่อว่ายิ่งไปกว่านั้นเรื่องระหว่างเจ้าเชื่อกับข้ามิใช่บุญคุณน้อยนิดเพียงน้ำหยดหนึ่งจูเก๋อเย่พอกล่าวจบก็เดินจากไปแล้วก็ทิ้งให้เย่ชีนั้นยืนตะลึงอยู่กับที่แล้วก็ครุ่นคิดเพื่อพิจารณาถ้อยคำของจูเก๋อเย่เย่ชีไม่รู้ว่าส่วนลึกในจิตใจนั้นเป็นความรู้สึกใดแต่สัญชาตญาณก็บอกกับเขาว่า นายน้อยนั้นกล่าวถูกต้องแล้วแต่เมื่อเย่ชีนึกถึงสิ่งที่ต้องเผชิญมา2 ปีเต็มความแค้นในอกของเขาก็ได้ปะทุขึ้นมาอีกครั้งแล้วก็คิดว่านายน้อยไม่แยแสจริงๆหรือแต่ในความเป็นจริงแล้วจูเกอเย่นั้นแยแสแน่นอนภายในห้องที่มืดมิดจูเกอเย่ก็ครุ่นคิดถึงเรื่องราวต่างๆตั้งแต่เรื่องในวัยเด็กที่ใช้ชีวิตเหมือนกับสัตว์เลี้ยงตัวหนึ่งที่อยู่ในครอบครัวและปณิธานที่แน่วแน่หลายต่อหลายครั้งก็ถูกกระหน่ำตีจนหมดอาลัยตายอยากไหนเลยตัวเขานั้นจะไม่แยแสได้และขณะที่รอดตายกลับมาสิ่งที่ได้รับก็คือน้ำลายและก็ถ้อยคำที่หยามหมิ่นและนี่ก็เป็นสิ่งที่เขาไม่อาจลืมแม้นตายก็ไม่อาจลืมและจูเกอเย่ไม่ยินดีที่จะไปคิดถึงความรู้สึกเมื่อคู่นี้ว่าคำพูดของเย่ชีได้สะกิดความรู้สึกส่วนลึกที่อยู่ในจิตใจของเขานั้นพุ่งพล่านขึ้นมาอีกครั้งบุรุษแม้นตายแต่หัวใจก็ยังแข็งแกร่งและหกระเหินชั่วชีวิตที่แท้ตัวเขาต้องการไขว่คว้าอันใดมิใช่ประกอบวีรกรรมอันยิ่งใหญ่มิใช่ผงาดล้ำผู้คนหรือมิใช่ขึ้นสู่บัลลังก์สูงสุดและนั่นคือสิ่งที่ยั่วยวนแล้วก็เหมือนกับกัญชาที่ไม่มีวันเลิกได้และเมื่อครั้งที่เขานั้นรอดกลับมาสิ่งที่เผชิญหน้ากลับมิใช่เยื่อใยที่อบอุ่นแต่เป็นชื่อเสียงและบารมีที่ป่นปี้ถูกประเทศชาติรังเกียจและพริบตาเดียวตัวเขาก็กลายเป็นศัตรูของตาเซียและเขาก็ไม่ใช่ผู้วิเศษส่วนเรื่องจิตใจไหนเลยตัวเขาจะไม่โกรธแค้นได้อาจบางทีก็เหมือนกับที่ฉู่เฉียวนั้นเคยกล่าวเมื่อตาเซียนั้นถูกเย็นเปยโจมตีแตกพ่ายหลายครั้งในใจของเขาก็เกิดความรู้สึกสาแก่ใจและเมื่อตาเซียนั้นฟอนเฟะแล้วก็เกิดความวุ่นวายเขาก็เคยคิดยกทัพบุกตะวันออกแล้วก็ขึ้นครองตำแหน่งที่ตาเซียแล้วจากนั้นก็อาศัยกองทัพเพื่อลบล้างความอัปยศอดสูแล้วก็มองดูคนใจคอสกปรกที่คอยเหยียบย่ำซ้ำเติมเขาอย่างไม่ประนีประนอมแต่เมื่อตัวเขากำลังจะเดินเข้าไปก้าวหนึ่งตัวเขากลับต้องถอยเท้ากลับมาเนื่องเพราะดวงตาที่ยังกินไม่อิ่มและห่มไม่อุ่นของชาวชิงไห่ยังจ้องมองดูเขาด้วยความปรารถนาอันแรงกล้าผู้คนที่ยินดีต้อนรับเขาซึ่งกำลังจนตอกด้วยจิตใจที่อบอ้อมกำลังรอคอยให้เขานำพาฤดูหนาวที่ไม่ต้องมีคนแข่งตายกลับไปแต่เรื่องเหล่านี้ตัวเขาไม่อาจไปพูดกับเย่ชีไม่อาจไปพูดกับเหล่าบริวารที่ติดตามเขามาตลอดได้คนเหล่านี้ต้องเบิกตากว้างแล้วก็จ้องหน้าเขาอย่างแน่นอนแล้วจากนั้นพวกเขาก็จะถามว่านายน้อยหรือท่านจะยอมละทิ้งการช่วงชิงแผ่นดินซีเหมิงที่รุ่งเรืองเพื่อคนบ้านนอกคอกนาที่อยู่บนแผ่นดินชิงไห่นั่นสิก็แค่ลูกหลานนักโทษที่ถูกกักขังมาหลายชั่วอายุคนก็แค่คนบ้านนอกที่ไร้การศึกษาหากเป็นเมื่อก่อนตัวเขานั้นอาจคิดเช่นนี้แต่สุดท้ายก็กลับมีบางอย่างที่ทำให้เขาเปลี่ยนแปลงไปยามที่ตัวเขานั้นตกต่ำและก็ถูกทิ้งขว้างได้มีคนเปิดประตูต้อนรับเขาแม้บานประตูจะผุพังบ้านมีรอยรั่วแต่ตัวเขาก็นั่งอยู่ในนั้นแล้วก็ดื่มโจ๊กที่อบอุ่นที่สุดในชีวิตและตอนนั้นตัวเขาก็ได้เข้าใจฉู่เฉียวแล้วเข้าใจในหญิงสาวที่บอกให้เขา คอยดูไปเถอะใบหน้านี้ก็เป็นใบหน้าที่เด็ดเดี่ยวเสมอและเขาก็นึกขอบคุณสวรรค์หากไม่มีหนึ่งโอกาสนี้เขาคงไม่มีวันกระจ่างแจ้งในตัวนางไม่มีวันลึกซึ้งถึงความสุขที่ได้สรรสร้างและปกป้องดูแลชนิดนั้นเขาได้ค้นพบอย่างอัศจรรย์ใจความปิติยินดีชนิดนั้นถึงกับมิได้ด้อยไปกว่าการกำลาบและการทำลายเลยแม้แต่น้อยส่วนตาเซียส่วนบุญคุณความแค้นส่วนเรื่องการเป็นหนึ่งในซีเหมิงในตอนนี้จูเกอเย่ได้หลับตาลงช้าๆและก็บอกตัวเองว่าเขาแยกแยะได้ชัดเจนว่าอะไรคือสิ่งสำคัญที่สุดใช่แล้วตัวเขาต้องไปแข่งขันไปต่อสู้แล้วก็ใช้ความสามารถของตัวเองเพื่อไปพิทักษ์ไปแย่งชิงเขายังต้องใช้เล่ห์เหลี่ยมกับคนที่มีเล่ห์เหลี่ยมแพรวๆในราชสำนักและยังต้องต่อสู้สังหารกับคนที่เห็นต่างทางการเมืองในสนามรบแม้ปณิธานของจูเกอเย่จะไม่ได้อยู่ที่การช่วงชิงแผ่นดินต้าเซียแต่ตัวเขาก็ไม่ยินดีเห็นต้าเซียนั้นตกอยู่ในมือผู้อื่นยิ่งไปกว่านั้นตัวเขาก็ไม่อาจถอยหลังได้แล้วขณะที่เขาได้นำทัพบุกฆ่าออกจากด่านชุยเว่ยขณะที่เขาได้รับตำแหน่งต้าซือมาจากต้าเซียขณะที่เขาสกัดกั้นสงครามระหว่างต้าเซียกับเปี้ยนถังอย่างสุดกำลังทุกอย่างก็ได้ถูกกำหนดตายตัวไว้แล้วเมื่อย้อนนึกถึงคำสัตย์สาบานที่เขากับเจ้าเชอได้ปฏิญาณร่วมกันที่ตรงหูในวันที่เขานั้นตกต่ำถึงขีดสุดริ้วรอยความคมของหางตาก็ได้ผุดขึ้นมาทันใดนั้นดวงตาที่สงบนิ่งคู่หนึ่งก็ได้มองผ่านม่านหมอกอันมืดมิดเข้ามาพร้อมกับแววตาที่มีความอ่อนโยนแต่กลับแฝงรอยขมขื่นที่ยากจะปิดบังสายหนึ่งจูเกอเย่ได้หลับตาลงแล้วก็คลึงนิ้วบนขอบถ้วยที่ขาวสะอาดส่วนที่มุมปากก็ยิ้มออกมาเฟื่อนๆทุกอย่างได้เริ่มขึ้นหลังจากการจบและพวกเขาก็มักเป็นเช่นนี้เสมอพบผ่านไม่ถูกกาลเทศะจากลาไม่ถูกกาลเทศะและชะตาชีวิตก็ได้ผลักดันให้พวกเขาไปข้างหน้าบนทางแคบที่ไม่อาจย้อนกลับล้มลุกคลุกคลานแล้วก็เดินคลาดกันตลอดเส้นทางภายในห้องที่มืดสลัวเมื่อกล่าวถึงที่สุดแล้วตัวเขานั้นยังเป็นคนหนุ่มที่มีวัยเพียงแค่20 เศษแม้ผ่านอุปสรรคและทุกข์เข็ญมานับไม่ถ้วนแต่หลายครั้งตัวเขาก็กลับมีความฝันเช่นนี้วีรบุรุษที่ลบร้อยชนะร้อยสร้างผลงานการศึกที่กึกก้องเกรียงไกรแล้วจากนั้นก็ประคองทุกสิ่งทุกอย่างไปจนถึงเบื้องหน้าของคนที่ตัวเองรักแล้วก็ประกาศเพื่อสร้างความฮึกเหิมคึกคักแล้วจากนั้นก็กล่าวคำว่ามอบให้เจ้าทั้งหมดล้วนเป็นของเจ้าแต่ทว่าสุดท้ายสิ่งเหล่านี้คงเป็นได้เพียงความฝันเท่านั้นจูเกอเย่ได้เอนหลังกับพนักพิงแล้วจากนั้นก็ได้ฉีกยิ้มออกมาสำหรับคลิปนี้ครับถ้าชอบครับก็เป็นกำลังใจให้กับเราง่ายๆครับโดยการดูแบบไม่กดข้ามโฆษณาครับส่วนใครครับที่อยากสนับสนุนเราโดยตรงครับก็สามารถร่วมโดเนทกับเราทาง description ด้านล่างได้ครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ